สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านสอนะคะ วันนี้นะคะ นิดก็มาเอาหญ้านะคะ แล้วก็ให้เพื่อนนางรำมาเอาด้วยนะคะ คุณนายนะคะ แล้วก็ขาแฟนนะคะ ว่าจะให้มันเสร็จนะคะ แต่ว่านี้ก็สายนะคะ ค่ะ มาถึงก็ซื้อน้ำมาให้เนาะ เดี๋ยวจะไปเอานี้ไปให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมวกก่อน มาสายนะคะ มาสาย เดี๋ยวดื่มไว้ตรงนี้ไปก่อนนะคะ คุณนาย เดี๋ยวไปเอาแป๊บเดียว คุยโทรศัพท์ก็เลยลืม พอดีน้ำส้มคุยอันเรื่องอันลงดินก็เลย จอดอยู่อันเบิ่งงัวก็หลุดจังมา ขอโทษ ขอโทษ
บ่ได้เฮ็ดนาบ่
เอ็ด ยังไม่เกี่ยว โอ๊ย กล้องนี้ทำไมมันแงน โอ้ นี่ โอ้ย ขอโทษ มาสาย เอ๊ะ มันมีกับอันนั้นละมั้งเนาะ เบาเขาบ่รู้ พอดีละมั้ง อันใดมันอันนั้นจังจ้อม อันใดมัน
คือบ่ใส่กะต่าเดี๋ยวสุดอันคล้องจังสิกิน
โอ้ย มันเย็นๆ กินเลย
บ่ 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 เอาไว้โลดเนาะ เป็นหยังเฮง
เนาะ
มันแล้ว อยากไปนั่งนำหน้า บ่ทันได้อันนั้นอยู่ บ่ทันได้อันเช้าเมื่อยกินน้ำจักเทื่ออยู่ มันสุดลองก่อน
เดี๋ยวไปเข้าโฮมก่อน เดี๋ยวเขาจะกลับไปเอาน้ำสั่น โอ้ย ลืมฮอดกระติกน้ำเนาะ
อุ้ย มื้อนี้แดดคักเนาะ
ค่ะ
เอ้ย หมู่เขาไปเที่ยวเขารับจ้างเขาก็ไปเอาหญ้ายางบอกว่า
อืม
เที่ยวไปวะ
ค่ะ เขาลมก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้จะเอากลับไปเอาน้ำนะคะ เพราะว่านี้ลืมไว้ที่คอกวัวนะคะ เดี๋ยวกลับไปเอาก่อน
เอามันฮ้อนเถอะเนาะ
ไม่ใช่เสียงก็ได้แล้ว
ยังเมื่อยก่อน แต่ข้อยยังบ่ได้อย่างข้อยย่างไปย่างมาข้อยยังเมื่อยแท้
ฮ้อนอะไรนี่
บ่ได้ธรรมดา
โอ้ยว่านฮ้อน
เมื่อวานก็ฮ้อนคือกันเนาะเมื่อวานก็
เกี่ยวข้าวแห้งลุยขี้ตม
มานะคะ FC ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ
จำได้เลย โอ้ยมือสายสำท้าย ผมลงก่อนให้แบบเหมือนแห้ง
เจ้าไผขีดก็ให้อันเขาเอ้ยโดงบ่
ปลาดวงปลาดวงกีด
ปันเครื่องบ่
ปันครึ่งแต่วิกเมื่อกี้สงสัยเราลืมฮักอัน เพราะว่ามันค่อยไปยังบุเราลืมฮักค่ะอันปุ๋ยให้แล้วมั้ง
อืม
นี่ตาม กับปันกัน
มันก็
เอามันฝนบ่ตกได้ผู้นายมันได้อยู่ถ้าฝนตกมันบ่ได้
มันต้นมันใหญ่ไปไหนเนาะมันต้นน้อยเท่าไหร่
ให้เจ้ากินข้าวกับหยังมาแม่ซุปเห็ดนะคะ
กินกับลาบเนื้อ ซุปเอาหรือซื้อเอา
ซุปเอาบ่ได้ซื้อได้
บ่ ยายแล้วบ่อันเสื้อแล้วอ่ะ
ซื้อเห็ดมาให้เราซื้อเห็ดประจันเขาเลย โอ้มาชิมแจ่วบองคุณแม่ก่อน แจ่วคุณบองคุณแม่ แม่สะคอนของแม่นก ปลา
เขาเจ้ามันบ่นี่
เออ
ครับ มูจะสิกินรอบสองแล้ว
หมดค่าดับไปว่ะ
ไปเป็นแค่อย่างแรกแล้วมึง ไอ้งานแล้วเข้าบ่ไปค่ะ ถามว่าบ่ไปงาน น่าบ่มีเงินใส่เลยคุณนาย
อ๋อ
ถ้าอยู่ไปมันก็สิได้ขายอันที่ซื้อไว้น่ะเพราะเฮาบ่หาละเพราะว่าเฮาบ่มีรายหาเนาะ ก็ต้องไป
เจ้าเก่งค่ะ
ต้องไปเลย
เจ้าเก่งจะหาเงินน่ะ
นั่นล่ะ
เอาอีหลีเก่งไว้
ก็เก่งคือกันหั่นล่ะ มันก็ขนาดเป็นคนละอันคือเจ้ากับมื้อนี้เจ้าก็ไปรับจ้างเก่งคือกันนั่นล่ะ
ก็พอไปรับจ้างก็ คักอยู่เด้อล่ะ คักอยู่เด้อไปรับจ้างอะไร
แม่นก็คือค่อยก็คือกันกับเจ้าไปรับจ้างแล้วเจ้าไปเจ้าจริงๆมื้อใดค่อยบ่ได้ไปงานค่อยก็รู้สึกว่า
อืม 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 หงุดหงิดเนาะมันแบบจักเป็นอะไร
อืม อืม ก็คือว่าบ้านมื้อใดบริษัทการนั่นล่ะ
มันไผ เพิ่นบอกงานแล้วปีเพิ่นว่าเพิ่นแพ้
อืม มานะคะ เดี๋ยวจะไปเอาหญ้า สวนยางนะคะทำเบ้าด้วยนะคะ แต่งใหม่นะคะ เบ้ามันไม่ค่อยอยู่น้ำเท่าไหร่นะคะ มานะคะ เฮาถ้าหามันขาดนี่บ่เป็นหยังแล้วมั้งเนาะมันยังสิโป่งใหม่ คือจังสีไข่อยู่มันอยู่นี่นะ มันก็คักอยู่นี่นะ มันบ่ไปทางไหน เพิ่งได้สองต้นเองนะคะ <laughs> ตัวนี้จังใดนี่ ตัวนี้ทำยังไง นี่น้ำมันบ่ออก มันบ่ออก น้ำมันบ่อยู่เลยนะคุณนาย มันไปเลยเดี๋ยวนี้ มันฮอดบ่อยู่ในเบาไง เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอเคได้ปาน ยังไง ทำน้ำให้มันตรงเบ้ามันนะ เพราะว่ามันไม่ตรง ตัวนี้ตรงอยู่ ตรงๆ นะคะ ง่ามันป่งนะ มื้อนี้ค่อยเอากรรไกรมาตัด แต่บ่ได้น้อยได้ต้นนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ยอด โอ้ ต้นมันใหญ่ส่ำใดมันให้งามเด้คุณนาย บ่ได้ธรรมดาเด้ โอ้ ว่ะ เฮาก็บ่เคยเฮ็ดนะ ครั้งแรกเนาะ ก็เลย ถ้าแบบนี้เขาอยู่เนี่ยมันสูงเบิดอยู่นี่ เฮาก็แค่ลกหญ้านะ บางต้นนะมันออกไปทางนอก มันบ่ฮอดอยู่ในนะ เอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลย ค่ะ เอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ นี่เปิดระบบน้ำแบบแรงดู ไม่หยดแล้วนะคะ ป๊อปป๊อป ประมาณนี้ ตอนนี้นะสร้างให้ เออมันต้องเกิดนะมันต้องแบบนี้เนาะขนาดนั้นมันต้องอยู่แล้วก็มันก็จังล้มไปมันมันบ่ฮอดความยาวแล้วมัน นี่ไหนนะ แม่อิวก็สุดอยู่แม่อิวลำพ้น แบบนี้นะคะโอเคเลย โอ้ นี่จะฟังหมอลำบ่เหมือนเด้ ถ้าหาไปที่หลัง มันดูมันก็ย่างไปเด้ค่อยบ่ไป ย่างมันก็ได้กลับมาหาไฟเด้มันไปเด้ หลานที่คุณซอย ไปรับบ่เก่งไปรับบ่เก่งมันเว้าหลายแล้วมันฟังบ่มาเด้ เพราะว่าเขาว่าไปเลยบ่ต้องห้ามค่อยค่อยสิซ้อมล่ำมันบ่ทันนะ แต่ที่จริงอะซ้อมล่ำแล้วนะคุณน่าจะไปนะ ฝนตกไงมันบ่มีไผเลยตอนแรกอะเวทีก็ยังกลางบ่แล้ว
กันกับอีแตน
เออน้ำกันมาแล้วรถ โอ้ยอีแตนร้อนเดียวกับเวทีแล้วละ3-4 ทุ่ม เรามันช้ามันประมาท แต่ว่า เดี๋ยวเขาก็แล้วเจ็บเต้นอุ้มบ่ได้แล้วก็เต้นเจ็บขาเลย ก็เลยคิดว่าโอ้มันนอนป่ามันถูก ในใจเลยว่า เห็นแล้วว้าวนะข้าหนูว่าได้เข้ารอบเลย ในการ
อืม
เออค่อยก็ว่าอยู่ป่านว่าเจ็บอยู่บ่เจ็บ เจ็บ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 ยางตอนแรกค่อยว่าจะว่าค่อยมายางเนี่ย มายางส่วนยางเนี่ย ก็เราแบบฟังฟังมันก็แม่นว่ะ ฟังมันก็คนจริงนะ เพราะเราเอิ้นมันแม่นนะ ค่อยว่าเราไปว่าโอ้คนลุกเลย คนลุกแม่งไง ว่าเราไปเราไปจะนะว่ะไปไปนี่ เรื่องแล้วก็ มันจะบ่ได้คดีห้ามบ่ได้บอกจะคนนะเขาว่าจะไป ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็มาดายหญ้านะคะสวนยางนะคะค่ะ ก็ให้เพื่อนเพื่อนนะคะ มาช่วยนะคะ คุณนายเพชรลากับแฟนนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ เวลาเสร็จนะคะ เพราะว่ากล้องมันร้อนนะคะเนาะนี่ก็กลัวกล้องมัน ค่ะขอบคุณนะคะ